คลิปนี้มาดูวิธีการเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างรายได้จากคลิปใน Facebook ให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook แล้วไปที่หน้าโปรไฟล์ แตะจุดสามจุด แตะไปที่เมนูเปิดโหมดมืออาชีพ แตะเปิด ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นสาธารณะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นคลิปของเรา ตรงนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับ แตะถัดไป ในหน้าตรวจดูตัวเลือก ตรงนี้จะแสดงการตั้งค่าที่เราเลือกในคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาธารณะ ให้แตะยืนยัน แตะเรียบร้อย ทีนี้ให้เราย้อนกลับมาหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์ จะขึ้นคำว่าปิดโหมดมืออาชีพ แสดงว่าเราได้เปิดการใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ